เออ เพิ่นหาหนทางเข้า กระต่าย กระต่าย เอาวิ่งไปพ่อ โอ้ จะไปไหนอะ เข้าไปสิ ตรงไหน เออ นำทางไปเอาเห็ดติจ้า
เอาไปเลี้ยงเออเฮ้อที่จังได๋
กระต่ายน้อยจ้า กระต่ายป่า พุ้นเลี้ยวไปหม่องพุ้นเลยจ้า เลี้ยวไปทางถนนพุ้นเลย เออ เลี้ยวไปตรงนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน เจอกันอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะ ช่วงนี้ฤดูเก็บเห็ดนะคะทุกคน เก็บเห็ดด้วยกันค่ะ วันนี้มาป่าไกลนะคะทุกคน มาค่ะ FC เก็บเห็ดด้วยกันจ้า มื้อนี้มันหมานจ้า วันนี้ก็เช่นเคยค่ะทุกคนจ๋า ต้อมากับลูกน้องเฒ่าแก่ค่ะ มื้อนี้ค่ะ มากับลูกน้องเฒ่าแก่เหมือนเดิม ลูกน้องเฒ่าแก่เพิ่นก็เป็นหลานเขยต้อนะคะพี่น้อง เพิ่นเป็นหลานเขยต้อ พอดีกะได้มาเก็บเห็ดนำกันช่วงหน้าร้อนเนาะค่ะ เรามาเก็บเห็ดด้วยกันหน้าร้อน เพราะว่าจริงๆ เฒ่าแก่เพิ่นก็มาส่งในป่าเนาะค่ะ เฒ่าแก่เพิ่นต้องมาส่งในป่า เอารถเฒ่าแก่มาเนาะค่ะ แต่ว่าต้ออาสาค่ะพี่น้องค่ะ ต้ออาสาพาเพิ่นมาไปนำกันกับเพิ่น เพราะว่าต้อก็อยากมีหมู่เข้าป่าเนาะค่ะ ต้ออยากมีหมู่เข้าป่าเก็บเห็ด เพราะว่าเพิ่นก็เป็นหลานเขยต้อนำนะจ๊ะ ก็เลยอาสาไปด้วยกัน เพิ่นมาเก็บเห็ดให้เฒ่าแก่เนาะค่ะ เพราะว่าเฒ่าแก่เพิ่นเอามาเก็บเห็ดเนาะค่ะ อาสาพาไป เราเป็นผู้อาสา ลุยกันค่ะ 1 เดือนเต็มๆ 1 เดือนเต็มๆ เก็บเห็ด เก็บเห็ดกันนะคะพี่น้องเนาะ คนเต็มเลยจ้า พุ้นจ้า เต็มเลยพี่น้องค่ะ เจอดงเห็ดแล้วค่ะ นี่ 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 นี่จ้า เต็มเลย มาจ้า เก็บกันจ้าบัดเนี่ย ลุย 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 โอ้ย แพ้พี่น้องเอ้ย มันขาสั่น เอามีดแหะเอาก่อนเด้อ เป็นวันที่สองเนาะค่ะ วันที่สองที่เข้าในป่าเนาะค่ะ เห็ดในป่าเริ่มออกแล้วนะจ๊ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย มันขาแตกพี่น้อง ขามันเกาะ เห็ดมันดอกบาง เลยแตกง่ายจ้ะ ถึงฝนตกใส่เมื่อคืนนี้นำ เก็บเห็ดในป่า เงียบคักพี่น้องเอ้ย เงียบคักเงียบแน่ เก็บอยู่คนเดียว โอ้ย เพิ่นมาเก็บก่อนแล้วพี่น้อง เพิ่นเอาแต่ดอกใหญ่ กะซ่างเด้อ ข้อยเอาดอกน้อย ก็เก็บคนเดียวคือเก่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ มาในป่าก็แยกกันคือเก่า เดี๋ยวนี้คนก็เริ่มเก็บเห็ดขายกันแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ไปหม่องใดก็มีแต่ฮอยคนเอาเนาะค่ะ ไผมาก่อนผู้นั้นก็ได้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมาทีหลังก็เก็บดอกน้อยไป คือต้อนี่ล่ะ ต้อมาทีหลังเพิ่น ต้อก็เอาดอกน้อยเพิ่น เพิ่นเอาแต่ดอกใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็สิมาหลายมื้อแล้วล่ะเนี่ย เพราะว่าหยังติ เพราะว่าหมู่นี่มันใหญ่แล้วนะพี่น้องค่ะ ขาใหญ่ๆ อวบๆ เนาะพี่น้องเนาะ ดอกน้อยก็จริง ขาเพิ่นน่ะ เบิ่งแหน่ ขาเพิ่นยาวอวบ นั่นแหละเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิเก็บเงียบๆ มากันสองคนก็เก็บเงียบไปคนเดียวคือเก่าแหละเนาะค่ะ อยู่ในป่ามันเงียบ บางครั้งบางคราวเว้าหลายก็เกินไป ก็ย้านเอฟซีอยากไล่เนาะพี่น้องเนาะ ก็บางทีเงียบหลายก็ อันเจ้าของก็วังเวงในป่าเนาะค่ะพี่น้อง ต้อกะสิจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วค่ะ บัดนี้เนาะค่ะ คลิปนี้ต้อกะสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้องค่ะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ ที่มาเก็บเห็ดนำต้อด้วยจ้าพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย